สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน map Little World อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาโชว์แมลงเลเวลหนึ่งร้อยเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ นี่ครับเลเวลหนึ่งร้อยเอ็ดครับ เป็นด้วงนะครับ งับได้ครับ อันนี้เป็นด้วงสีดำนะครับ เรืองแสงด้วยครับเนี่ยต่อมาแมงป่องครับ อันนี้เหมือนเพชรเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นแมงป่องสีแดงนะครับ เหมือนแมงป่องไฟอะครับ อันนี้เป็นแมงป่องสีดำครับ สองสี สีสลับด้วยครับ เท่ดีนะครับ อันนี้เป็นผีเสื้อนะครับ ตัวใหญ่ครับ สวยมากครับ ตั๊กแตนตำข้าวครับ อันนี้เป็นสีเหลืองครับ ตั๊กแตนตำข้าว สีเขียวครับ อันนี้ก็ตั๊กแตนตำข้าวเรืองแสงครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยเหมือนก้อนหินมาต่อกันครับเนี่ยอันนี้เหมือนก้อนหินลาวาครับมาต่อกัน ไม่มีตาด้วยครับเนี่ยตัวเนี้ยต่อมาเป็นอย่างนี้ครับ มันตัวแบนๆนะครับ บอสเกิดครับ ขอนี้ก่อนครับ นี่ครับ เป็นเหมือนแมลงภูเขาไฟนะครับเนี่ย อันนี้เหมือนลาวาเลยครับแมลงตัวกลมๆครับ อ้วนๆอันนี้ก็คล้ายๆเดิมครับ แต่ว่าหนามมันเปลี่ยนไปนิดนึงครับ อันนี้สีทองนะครับ แมลงเต่าครับ เป็นเต่าเลยครับ ตัวนี้ผมชอบ แมลงเต่าอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นสีแดงครับ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้แต่ผมชอบนะครับ เท่ดี อันนี้เหมือนเดิมเลยแต่ว่าสีเปลี่ยนไปหน่อยครับ ส่วนตัวนี้เป็นสีเหลืองสลับกับแดงครับ อันนี้เป็นเหมือนแมลงต้นไม้เลยครับเนี่ย อันนี้เป็นสีทองครับ อันนี้แมลงอะไรไม่รู้นะครับ มีสีตา มีหนามเพียบเลยครับ อันนี้เป็นสีทองแบบเมื่อกี้ครับ อันนี้เป็นแมลงสี่หางนะครับ มันควรจะมีเก้าหางนะครับ สี่หางแบบสีทองครับ อันนี้ก็แอบคล้ายๆเต่าอยู่นะครับ เหมือนแมลงเต่าทองครับ สีแดงครับ ส่วนอันนี้เป็นสีเหลืองกับส้มครับ แมลงตัวนี้เห็นแล้วนึกถึงปูกับแฮมเบอร์เกอร์ครับ อันนี้เวอร์ชันสีทองครับ ส่วนอันนี้แมลงอะไรไม่รู้อีกแล้วนะครับ เห็นเกมบอกว่าเป็นแมลงอาร์มาดิโลนะครับ นี่เป็นสีทองครับ แสบตามากครับ อันนี้เป็นแมลงคริสตัลครับ มันคล้ายๆปูครับ อันนี้เป็นคริสตัลสีส้มนะครับ แต่ชื่อมันคือเป็นสีทองนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ใครๆก็คงรู้นะครับ มันคือผู้เล่นสควิดเกมครับ สควิดเกม อันนี้คือผู้คุมในสควิดเกมครับ อันนี้เป็นหัวหน้านะครับ เป็นแมงป่องนะครับ เท่ผมชอบ ส่วนอันนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันดูน่าเกลียดอยู่นะครับ ตัวใหญ่ด้วยครับเนี่ย แล้วก็ลิงก์ของ อี พี สอง จะอยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ